เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆเหล่า Crasher ที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ เป็นคลิปของการรีวิวแบบบ้าน15 ครับ แบบบ้าน15 หลังนี้ครับ ผมบอกเลยว่ามัน ค่อนข้างจะเหนียวเลยครับ ก็ บ้านอยู่ตรงนี้ครับ มีเสามรณะคุ้มกันครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะเอาพวกฮีโร่ยัดมาตรงนี้ครับ ผมก็เลยเอาทหารแคนดักครับ แล้วก็เครื่องเป่าลมครับ เป่าไปทางด้าน ข้างครับ เพราะว่าตรงนี้เรามีหัวนกครับ บางคนเขาจะเข้าด้านข้างครับ เขาจะไม่เข้าทางบ้านหรือหัวนกครับ เครื่องเป่าลมเป่าด้านข้างครับสำหรับการเรือหอรบหรือว่าทหารเข้าด้านข้างครับ โอเคครับ ด้านข้างก็จะมี ควีน1ตัว แล้วก็รอยัล1ตัวครับ จัดการพวกอาจจะเป็นเรือหอรบครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของหัวนกครับ หัวนกก็มี Warden กับ King ครับคุ้มกันครับ แล้วก็จะมีเสาเทสลาครับดักเขาครับ บางทีคนก็มักจะมาตัดทางหัวนกก่อนครับ ก็เอาเทสลาไว้ดักเขาครับ แล้วก็มีโครงกระดูกครับ โครงกระดูกเต็มไปหมดเลยครับ รวมถึงลูกโป่งลูกโป่งดำครับเนี่ยครับ ลูกโป่งดำ ตรงนี้กับดักค่อนข้างจะเยอะครับ เพราะว่ามีโอกาสครับที่ว่าเรือหอรบอาจจะเข้ามาทางด้านหลังครับ คนมักจะชอบเอาเข้ากัน หรือถ้าเอาเรือหอรบเข้าด้านหน้าตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ลูกโป่งดำกับ พายุหมุนครับ ก็ค่อนข้างจะดักเรือหอรบได้ดีครับ แล้วก็ป้อมพุสี่มุมครับ เราจะไว้ส่วนของด้านนอกเลยครับสำหรับการลาวาครับ ป้อมพุจะไม่ไว้ด้านในนะครับ เดี๋ยวลาวามันจะเข้ามาข้างในบ้านได้ ป้อมพุเอาไว้ข้างนอกให้เยอะที่สุดครับ เอาไว้ริมๆเลยครับ ป้อมพุสี่มุมครับ นี่ครับ เอาไว้กันลาวาครับตำแหน่งป้อมพุมันจะอยู่ด้านนอกครับ เพื่อป้องกันลาวา แล้วส่วนอย่างอื่นก็เป็นสิ่งก่อสร้างครับ เอาไว้ถ่วงเวลาเขาครับ เนี่ยครับ พวก เหมืองทองคำหรือว่า เครื่องขุดน้ำมืดน้ำม่วงเนี่ยครับ เอาไว้ดักเขาครับ เวลาเขามาตีเขาต้องจัดการพวกสิ่งก่อสร้างพวกนี้ก่อนครับ เอาไว้ถ่วงเวลาได้ดีเลยครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าแบบบ้าน15หลังนี้มันจะกันได้ดีสักแค่ไหน งั้นเราก็ไปรับชมกันได้เลยครับ โอ้โห ตานี้ก็เป็นเปก้าสแมชมาตีผมครับ มาพร้อมกับนักขุดโคลิแกตแล้วก็นางฟ้าต้อง6ตัวทำไมเอามาเยอะจังเลยนางฟ้า6ตัว เวลก็เต็มแล้ว5ตัวก็พอ เอามาทำไม6ตัว แล้วก็พ่อมดย่างเยอะเลย โอ้โห แล้ว เปิดกำแพงมาแล้วครับ น่าจะแทรกกลางนะครับคนนี้ ควีนตัดทางครับ ตัดทางด้านข้างครับ โอ้ย พ่อมดเยอะมาก ถ้าเป็นผมนี่เอามาแค่ 3-4 ตัวพอครับ อาจจะ2ตัวก็ได้ เอามาช่วยจัดการสิ่งก่อสร้างครับ อันนี้เขายัดพ่อมดมันเยอะมากเลย พ่อมดมัน เอาไว้ใช้แบบเก็บสิ่งก่อสร้างครับ เข้ามาบวกตรงนี้มันตายไวมากเลยครับ ต้องมีตัวแทงครับ โอเคครับควีนเข้าไปถึงหัวนกได้แล้วหัวนกพังไปแล้ว คิงครับเอ้าเพิ่งจะเอานางฟ้า มาช่วยเยียวยาครับฮิวครับ อ๋อที่เขาเอามา6ตัวเพราะว่านี่ครับแบ่งมาให้คิงครับ นางฟ้า5ตัว กับวอร์เดนครับ บวกกับคิงอยู่สุนัขน้ำแข็งผมมาแล้วเนี่ยตัวปัวผมเลยนี่นักล่าค่าหัวผมโอ้โหเยี่ยมมากครับจัดการวอร์เดนลงไปได้ ต่อด้วยรอยัลครับโอ้นักล่าค่าหัวผมโอ้ยปาเอาปาเอาปาเอาแล้วมีสุนัขน้ำแข็งคอยป่วนอีกตายตายตายนักล่าโอ้ยโหดโหดโหด เฮ้ยทำไมโหดจังอ่ะนักล่าค่าหัว ปกติโหดอย่างนี้ไหมเนี่ย ดูสิหมูมันปาเอาปาเอาเก็บหมดเลย ฮีโร่ไม่เหลือมันก็เก็บไปก้าครับ เอานักขุดมาเก็บนักล่าค่าหัวผมสุนัขน้ำแข็งผมยังอยู่นะครับ เอามา พ่นน้ำแข็งเล่นๆครับ เจอระเบิดไปสินักขุด เจอเสาลอยไปอีกตายไม่รอดอย่างเงี้ยตายหมดครับ โหดเกินเอ้าผมเพิ่งเห็นเขายังไม่ได้ปล่อยเครื่องจักรการรบเลยครับ มันเป็น นี่ครับ เครื่องยิงลูกไฟครับ เอ้าไปปล่อยอย่างนี้ก็เจอปืนใหญ่ยิงสิครับ คนขี้แกะมาครับ ตายหมดครับตายหมด ตรงนี้ครับสุนัขน้ำแข็งโอ้ยังปั่นป่วนไม่เลิกครับไม่มีใครเอาสุนัขน้ำแข็งผมเลย ไอ้พ่อมดที่เอามาเยอะเมื่อกี้นี้ครับตายหมดครับ ออกมาเป็นก๊อบลินนักขุด ไม่รอด ยิงไปก็ยิงหินนักขุด ป่วนดีนักนักขุด มาสุนัขน้ำแข็งหน่อย แต่นักขุดมันก็ไม่สนใจสุนัขน้ำแข็งครับมันโจมตีบนฟ้าไม่ได้ครับมีแต่พั่วจะปาบนฟ้าก็ไม่ได้ มาครับดาวสักดวงยังไม่ได้ บ้านก็ยังไม่แตะเลย แย่แล้วครับแบบนี้ จะเอาลงยังไงเนี่ย คงไม่ได้อะไรกลับมือไปครับ คงไม่ได้อะไรติดมือกลับบ้านไหมครับโอ้โหไม่ได้อะไรติดมือกลับบ้านจริงๆก็ไม่ได้อะไรเลยครับ ดาวสักดวงก็ยังไม่ได้โอเคครับตีไป 17% ครับ โอ้โห สูตรนี้เป็นสูตรมังกรไฟฟ้าครับเอามังกร น้อยกับมังกรเพลิงนรกมาครับมาครับ จะเอาบ้านผมลงได้อย่างไรครับ มังกรน้อยตัดทางคิงควีน ตัดทางตรงนี้มังกรเพลิงนรกก็ตัดทางครับมาแล้วครับแก๊งมังกรไฟฟ้าครับ เปิดอมตะซะแล้วครับ อย่าข้างเพื่อเร่งทหารเข้ามาครับ เข้ามาทางนี้ก็เสร็จเครื่องเป่าลมสิครับ เป่าไปเลย เป่าไปเลย เป่าแล้วครับ โอ้เรือหอรบครับ เข้ามาตรงๆเลย ไม่เกรงใจใครเลยครับ ก็เจอพายุหมุนไปสิครับ เครื่องเป่าลมเป่า เก็บบ้านไม่ได้ครับ หัวนก จะเก็บได้หรือไม่ ต้องเก็บได้สิครับ มาถึงขนาดนี้แล้ว เจอระเบิดไป ตุ้มตามมาสักหน่อยครับ เหลือควีนกับวอร์เดนนะครับ คิงตายไปซะแล้ว ควีนหายตัวครับ โอ้โห เจอระเบิดไป หายตัวก็เจอระเบิด โอ้โห วอร์เดนโดนเก็บ ยังไม่ตายครับ นี่สุนัขแข็งผมมาป่วนครับ มาป่วนอะไรยูนิคอร์นเนี่ย ตายไปหมดแล้ว มาช้าไปครับ สุนัขแข็ง โอ้โห ตอนนี้เขาเอาบ้านไม่แตกครับ ได้ไปดาวเดียว 58% ครับ ว้าว สูตรนี้เป็นสูตรไฮบริดนักขุดหมูป่าครับ มาครับ ควีนวอล์กตัดทางก่อนครับ บอลลูนเช็คลูกโป่งมาแล้วครับ เขาเข้าขุนนกนะครับ หรือเปล่า หรืออาจจะแค่ตัดทาง อย่าค้างเร่งไหมครับ พอหมดช่วยตัดทางครับ ซุปเปอร์ระเบิดเปิดทางไปไหนทางโน้นครับ ทางโน้น ตูม ไม่เข้าหัวนกครับ ว้าเสียใจด้วย โอ้ เปิดข้างในได้แล้วครับ แต่ควีนเดินออกนอกครับ คิงเข้าไปเก็บแทน แล้วก็นี่ครับลงฐานถล่มเมืองครับ จะเข้าไปเก็บหัวนกก่อนครับ คนนี้ เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วครับ คิงเปก้าเข้าไปที่หัวนกครับ แต่ว่าคิงผมมาสกัดก่อนครับ โอ้โห บอลลูนเขามาเก็บชิซ่าผมครับ อ่าฮะ เจอระเบิดไปสิ ลูกโป่งดำไปสิ หัวนกสู้เขา ไหวไหมเนี่ย อ้าย โอ้โห ยิงมาได้นัดนึงครับ โอ้โห ก่อนจะพังไปครับ มาแล้วครับ นักขุดหมูป่า โอ้โห แล้วก็มีเนี่ยครับ คนที่แกะครับ ตูม โอ้โห โหดมากครับ โอ้ ป้อมมาผมทำงานแล้วครับ ตูม ตูม ระเบิดเยอะหน่อยครับ โอ้โห ระเบิดเยอะหน่อย เข้ามาถึงบ้าน ยากหน่อยนะครับ คนขี่แกะเข้ามาครับ โอ้โห โรโยก็โจมตีใส่บ้านเอา โจมตีใส่ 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 บ้านพังไหม ไม่พังครับ โอ้โห ถึกจริงๆเลยครับ บ้านผมถึกมากเลย เอาไม่ลงครับ เด็กกล้าออกนอกครับ โอ้ย ตีบ้านไม่ได้ครับ โอ้โห ค่อนข้างจะดุดันไม่เกรงใจใครเลยครับ สำหรับ ตานี้ครับ ก็ตีไปดาวเดียว 61% ครับ โอ้โห ตานี้ก็ เป็นสูตรสายอากาศครับ มังกรบอลลูนนักขี่มังกรครับ ลาวามาด้วยครับ ลาวาแถม แล้วก็มียาโคน ยาล่องหนครับ อ่าฮะ ผมรู้เลยยาล่องหนต้องเป็นสูตรอะไร มันจะไปพ้นสูตรนั้นได้ไงครับ โอ้ เจ้าฟอสซี่กับ เฮ้ย ไม่ใช่สิ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่เขาเวลเต็มหมดแล้วครับ คนนี้มา อัพสัตว์เลี้ยงไวยังเลย มาครับ ลาวาเป็นตัวล่อครับ เรือหอรบตาม ลงมาแล้วครับ ทหารที่ลงมาก็จะเป็นอะไรครับ มันต้องเป็นทหารล่องหนแน่นอน เอาตายครับ ไหนอะทหารไม่มี เอาบ้านไม่แตกครับ แป๊กครับ ตีรถเปล่ามาครับ เรือหอรบไม่มีทหารมาเลย สุนัขลาวาผม เอ้ย สุนัขน้ำแข็งผมออกมาเนี่ยครับ บันปวดแล้วครับ มาครับ มาครับ บอลลูนมาเก็บ บอลลูนมาเก็บ มังกร มังกร ไอ้ขี้มังกรตามครับ สายอากาศ ในเมื่อเรือหอรบตีบ้านไม่ได้ สายอากาศก็ต้องมาเก็บแล้วครับ ถ้าไปเข้าฝั่งอื่นก็เก็บบ้านไม่ได้ บ้านทำงานครับ ทำงานอยู่แล้วครับ นี่อาคม คุ้มข้างครับ โอ้โห ช้าไปหน่อยครับ ทหารตีจะแตกหมดแล้วครับ อาคมคุ้มข้างทำงานช้าไปหน่อย เขาเปิดอมตะแล้วครับ นั่นไงครับ โอ้โห อมตะหมดพอดี เจอแรงระเบิดไปครับ ทหารออกข้างครับ หอคอยมรณะยังทำงานอยู่ครับ เก็บเรียบครับ เก็บเรียบ บ้านจะแตกแต่ป้อมยังโหดอยู่ครับ เก็บเรียบครับ ป้อมโจมตีไม่หยุด ควีนปะทะเสามรณะครับ ไม่รอดครับ โอ้ย คราวนี้รอดครับ เดี๋ยวต่อไปจะไม่รอด นี่ครับ อาคมคุ้มข้าง ป้อมอาคมคุ้มข้างทำงานครับ หัวนกโจมตีแรงขึ้น เสาลาวาแรงขึ้น เอ็กซ์โบแรงขึ้นครับ แต่เขาใช้ล่องหนครับ โอ้โห โหดขนาดไหนถ้ามองไม่เห็นก็เท่านั้นแหละครับ ฟีนิกซ์ตายลงไหมครับ เหลือแต่ไข่ครับ เอ้า เก็บไม่ได้เลยครับ อะไรกันเนี่ย เขาก็ตีผมได้ดาวเดียว 45% ครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแบบบ้าน 15 หลังนี้ แบบบ้าน 15 หลังนี้มันกันได้สุดยอดเลยใช่ไหมครับ โอ้โห สายบกสายอากาศกันได้อยู่เลยครับ จะเข้าทางบ้านก็เจอกับดักแล้วครับ หัวนกก็ เจอกับดักเราอีกครับ โอ้โห ไม่รอดครับ เข้าทางไหนก็ตายหมดครับ ส่วนใหญ่มักจะมาจอดกันที่ตรงกลางเนี่ยครับ ส่วนใหญ่จะจอดกันที่ตรงกลาง มาถึงตรงกลางก็ตายกันหมดครับ หรือว่าจะเข้าด้านข้าง ก็มีเครื่องเป่าลม เป่าไปครับ แล้วก็ขึ้นหินคอย ระดมโจมตีครับ จะมามุกไหนก็ ตายหมดครับ ค่อนข้างจะกัน3ดาวได้ค่อนข้างจะเหนียวเลย หรือว่าจะตัดทางก่อนก็ไม่รอดครับ โอ้ยผมว่าแบบบ้านนี้มันโหดนะครับ ผมเอามากันที่3ดาวยังไม่เจอเลยเนี่ย มันโหดจริงๆครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ผมว่าบ้านหลังนี้มันเหนียวจริงๆครับ กัน3ดาวได้ค่อนข้างดีเลย แล้วถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะฝากความเห็นอะไรให้ปรับปรุงตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ